ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ ในวันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ครูจะพาพวกเราไปสรุปและทบทวนเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เรื่องอาหารและการย่อยอาหาร ต่อนะครับจากครั้งที่แล้ว แล้วก็ สรุปหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ การแยกสารนะครับเนื้อหาในวันนี้จะเข้มข้นมากแค่ไหนนะครับ ไปดูคลิปกันเลยนะครับ เรามาดูในเรื่องที่1นะครับ เรื่องระบบย่อยอาหาร จำได้ไหมนักเรียนยังจำได้ไหม อันนี้นะครับการย่อยอาหารนะครับ เราสามารถ แบ่งออกเป็น สองประเภทนะครับ ก็จะมีการย่อยแบบเชิงกล แล้วก็การย่อยแบบเชิงเคมีนะครับ การย่อยแบบเชิงกลคือ การย่อยที่ไม่ใช้เอนไซม์หรือน้ำย่อย ส่วนการย่อยเชิงเคมีก็คือการย่อยโดยใช้เอนไซม์ หรือน้ำย่อยนั่นเอง เรามาดูระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับจะประกอบไปด้วย ระบบทางเดินอาหารได้แก่ปาก หลอดอาหาร แล้วก็มายังกระเพาะอาหาร ก่อนนะครับ อันนี้ครูพูดถึง ทางเดินอาหารนะครับ ต่อไปไปที่ลำไส้เล็ก และ ลำไส้เล็กก่อนนะครับ และไปที่ลำไส้ใหญ่ และออกสู่ทวารหนัก นี่เขาเรียกว่าทางเดินของอาหารนะครับ แต่เมื่อพูดถึงระบบย่อยอาหารจะเพิ่มมาอีก2ตัวก็คือ ตับและตับอ่อนนั่นเอง นี่คือ ระบบย่อยอาหารนะครับ และในเรื่องที่2นะครับ ครูจะพาพวกเราสรุปเรื่องการแยกสารผสมนะครับ ซึ่งวิธีที่ครูนำมาทั้งหมดนะครับ ในวันนี้มีทั้งหมด8วิธีนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในวิธีที่1นะครับ เป็นวิธีการหยิบออก การหยิบออกนะครับ ครูได้นำตัวอย่าง การหยิบ พวก เศษหินหรือเศษหญ้านะครับ ที่ติดมากับข้าวสารนะครับ หยิบออกนะครับ การหยิบออกนะครับเป็นการที่เราแยกสารผสมนะครับ โดยเราสามารถสังเกตเห็น ขนาด ที่แตกต่างกันโดยชัดเจนนะครับ หรือเราสามารถหยิบมันออกได้ ในวิธีที่2นะครับก็คือการร่อนนะครับ การร่อนนะครับเป็นการแยกสารนะครับที่ มีสถานะเหมือนกันเป็นของแข็งเหมือนกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขนาดที่แตกต่างกัน อาจจะเป็นของแข็งที่มีขนาดเล็กและไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้นะครับ เช่น ข้าวสารแล้วก็ข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็การร่อนแป้งหรือการ ร่อนทรายกับ หินนะครับให้ออกจากกันนั่นเอง ในวิธีที่3นะครับก็เป็นการรินออกนะครับ การรินออก จะเป็นการแยก ของที่มีสถานะเป็นของเหลวนะครับ แยกออกจากของที่มีสถานะเป็นของแข็งนี่ครับ ตัวอย่างก็คือ รินน้ำออกจาก ข้าวนั่นเองนะครับ ต่อมาวิธีที่4นะครับก็จะเป็นการใช้แม่เหล็กนะครับ ดูดเหล็กนะครับ ออกจากของผสมนะครับ ในวิธีที่5นะครับเป็นการ แยกสารผสมโดยการระเหิดนะครับ การระเหิดนะครับก็คือ การเปลี่ยนสถานะจากของแข็ง กลายเป็นไอเลยนะครับ ซึ่ง เราจะใช้วิธีนี้นะครับ แยกของแข็ง ที่สามารถระเหิดได้แล้วก็ของแข็งที่ไม่ ระเหิดนั่นเอง ครับในวิธีที่6นะครับเป็นการตกตะกอน การตกตะกอนนะครับจะเป็นการแยก สารแขวนลอยใน สารผสมนะครับ เช่น นักเรียนคงเคยได้ยินสารแขวนลอยแล้วก็สารคอนลอยนะครับ ซึ่งสารแขวนลอยนะครับ จะสามารถตกตะกอนได้นะครับ เช่นน้ำโคลน หรือเราจะอาจจะสังเกตพวกนมหรือ โอวัลตินอย่างเงี้ยครับ หรือพวก ที่เราเคยชงกินนะครับ พอเราชงปุ๊บนานๆไปมันก็จะตกตะกอนนะครับ แล้ววิธีการช่วยให้ ตะกอนตกได้เร็วขึ้นนะครับ เราจะใช้สารส้มนะครับ ในการ ช่วยให้ตะกอนนะครับ ตกเร็วขึ้นนะครับ ที่พูดถึงสารส้มนะครับ บางคนก็ยังจำสับสนว่าเป็น น้ำส้มสายชูนะครับ มันคนละอย่างกันเลยนะครับ สารส้มนะครับ เราจะใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในการช่วยตก ให้ตะกอนมันตกเร็วขึ้นนะครับ นักเรียนลองซื้อสารส้มนะครับ แล้วก็ไปลอง แกว่งดูในอาจจะเป็น โอ่งนะครับ ที่บรรจุน้ำอยู่บ้านแล้วมันขุ่นเงี้ยเราลองเอา สารส้มนะครับ ไปแกว่งแกว่งดูนะครับ น้ำมันก็จะใสเร็วขึ้นนั่นเอง เรามาดูวิธีที่ 7 นะครับ ก็คือวิธีการกรอง การกรองนะครับเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของผสมนะครับ เป็นของแข็งผสมอยู่กับของเหลวนะครับเห็นไหมครับดริปกาแฟนะครับ มันจะมีของแข็งก็คือเป็นพวกกาแฟที่เราบดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วเราจะใช้น้ำร้อนนะครับ ค่อยๆทำให้มันได้สารนะครับที่เป็นน้ำออกมานะครับ และเรานะครับจะใช้กระดาษกรองนะครับ กรองไม่ให้พวกเศษกาแฟนะครับหล่นลงมานะครับ และอีกรูปหนึ่งนะครับก็จะเป็นการคั้นน้ำกะทินั่นเองนี่ก็เป็นการใช้ผ้าขาวบางนะครับในการกรองเอาน้ำออกจากเนื้อของกะทินะครับและในวิธีสุดท้ายนะครับ วิธีที่ 8 นะครับ คือการระเหยแห้งนะครับ วิธีนี้นะครับเป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งละลายอยู่ในของเหลวอย่างผสมกลมกลืนกัน เป็นเนื้อเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าสารละลายดูในรูปแรกที่ครูกำลังขีดเป็นเส้นๆขึ้นนี้นะครับ อันนี้คือการระเหยของไอน้ำนะครับ เมื่อมันเกิดการระเหยปุ๊บ สารที่เป็นสารละลายนะครับ จะมีสารที่มันผสมอยู่นะครับ เมื่อระเหยไปเยอะๆแล้วนะครับ ก็จะเห็นผลึกเกลือนั่นเองนะครับหรือเราอาจจะเป็นคนใจร้อนเร่งรีบนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีในการต้มนะครับ เพื่อให้เกิดการระเหยแล้วเราจะเจอสารที่มันผสมอยู่ในสารละลายนั่นเองครับ